สวัสดีครับทุกคน ถ้าพูดถึงบริษัท Valve ในวงการเกม ชื่อนี้ทำให้เรานึกถึงแพลตฟอร์มเกมที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง Steam หรือความสำเร็จล่าสุดที่ประทับใจอย่างเครื่องเล่นเกมพกพาอย่าง Steam Deck แต่หลายคนก็อาจจะลืมไปแล้วว่า Valve ก็มีประสบการณ์การเจ็บปวดกับเครื่องเกมคอนโซลในห้องนั่งเล่นที่ชื่อว่า Steam Machine สำหรับพี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจอุปกรณ์เกมมิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ พี ซี อุปกรณ์ PlayStation Xbox Nintendo ก็มีนะครับผมมีหมดเลยนะครับผมมีทั้ง Lazada Shopee แล้วก็ TikTok เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นที่ตั้งจอยก็มี keycap สวยๆก็มีนะครับอย่าง Mario กับ Pac-Man เกม พี เอส สี่ ps5 มือ สอง แล้วก็มีขายนะครับผมสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับผมที่ลิงก์ด้านล่างนะฮะ แต่วันนี้มีข่าวลือใหม่ล่าสุดที่น่าตื่นเต้นที่สุดที่กำลังจะมาถึง เมื่อมีหลักฐานหลุดออกมาว่า Valve กำลังซุ่มพัฒนาเครื่องเล่นเกมคอนโซลสำหรับห้องนั่งเล่นรุ่นใหม่ ภายใต้ codename ชื่อว่า Fremont Steam Machine หายไปไหน ในยุคปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบห้า Valve มีแนวคิดที่จะนำประสบการณ์การเล่นเกม พี ซี มาสู่ห้องนั่งเล่นแบบเดียวกับ PlayStation และ Xbox โดยพวกเขาได้ร่วมมือกับผู้ผลิตฮาร์ดแวร์หลายราย เพื่อสร้างเครื่องเล่นเกมที่มีชื่อว่า Steam Machine แต่สุดท้ายมันก็ประสบปัญหาหลาย ๆ อย่าง เช่น ความสับสนในหมู่ผู้ใช้งาน มีเครื่องให้เลือกหลายรุ่นจากหลายผู้ผลิต แต่ละรุ่นมีสเปคและราคาที่แตกต่างกัน ทำให้ผู้ใช้งานไม่รู้ว่าควรเลือกซื้อเครื่องไหน สอง. ไม่มีเกม Exclusive Steam Machine ใช้ระบบปฏิบัติการ Steam โอ เอส ซึ่งมีข้อจำกัดในการรองรับเกม ทำให้เกมฟอร์มยักษ์หลายเกมไม่สามารถเล่นได้ในตอนนั้น และข้อสุดท้าย การแข่งขันที่รุนแรง ในยุคนั้น ตลาดเกมคอนโซลถูกครอบครองโดย PlayStation สี่ และ Xbox One อย่างเบ็ดเสร็จ ทำให้ Steam Machine ไม่สามารถแทรกตัวเข้าไปแข่งขันได้ ปัญหาที่กล่าวมานี้ทำให้ Valve ถอนตัวจากธุรกิจเครื่องคอนโซลไปพักใหญ่ และมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาซอฟต์แวร์แทน จนกระทั่งข่าวลือของ Fremont ก็ทำให้ทุกคนต้องกลับมาสนใจอีกครั้ง ข่าวลือของ Fremont เริ่มต้นขึ้นเมื่อมีข้อมูลหลุดจาก Geekbench ซึ่งเป็นโปรแกรมทดสอบประสิทธิภาพเครื่องคอมพิวเตอร์ โดยในข้อมูลระบุถึง codename Valve Fremont ที่มาพร้อมกับสเปคที่น่าสนใจอย่างยิ่ง สเปคที่คาดการณ์ ซี พี ยู ใช้ชิป เอ เอ็ม ดี Zen โฟร์ แบบ หก core ซึ่งเป็นการอัปเกรดที่สำคัญจาก Steam Deck ที่ใช้ Zen ทู จี พี ยู ใช้แบบการ์ดจอแยก เอ เอ็ม ดี Radeon อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดพันหกร้อย ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้มันแตกต่างจาก Steam Deck ที่ใช้ชิปประมวลผลกราฟิกแบบรวม ความสามารถในการเล่นเกมด้วยสเปคนี้ทำให้ Fremont มีพลังประมวลผลเทียบเท่ากับเครื่องคอนโซลยุคปัจจุบันอย่าง PlayStation ห้า และ Xbox Series X ทำให้สามารถเล่นเกม Triple A ที่ความละเอียด Full เอช ดี หรือ สอง เค ได้อย่างราบรื่น สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือการใช้การ์ดจอแยก ซึ่งบ่งชี้อย่างชัดเจนว่า Fremont ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เป็นเครื่องพกพาเหมือน Steam Deck แต่เป็นเครื่องเกมคอนโซลสำหรับห้องนั่งเล่นที่ต้องการประสิทธิภาพการประมวลผลสูงสุด แม้ว่า Fremont จะยังคงเป็นเพียงข่าวลือ แต่ก็มีหลายปัจจัยที่ทำให้ครั้งนี้ Valve มีโอกาสที่จะสำเร็จมากกว่าในอดีต ประสบการณ์จาก Steam Deck Valve ได้เรียนรู้ความสำเร็จของ Steam Deck พวกเขาได้พัฒนา Steam โอ เอส และ Proton ที่ช่วยให้การรองรับเกมบนระบบปฏิบัติการ Linux ทำงานได้ดียิ่งขึ้น ตลาดที่พร้อมกว่า ในปัจจุบันมีเกมเมอร์จำนวนมาก ที่ต้องการประสบการณ์การเล่นเกมแบบ พี ซี บนทีวี และตลาดนี้ก็เติบโตอย่างต่อเนื่อง ระบบนิเวศของ Steam Fremont จะเข้ามาพร้อมกับคลังเกมที่ใหญ่ที่สุดในโลก ทำให้ปัญหาการขาดเกมจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน และผู้เล่นยังได้ประโยชน์จากราคาเกมที่ถูกกว่าบน Steam เรื่องราวของ Fremont คือการเดิมพันครั้งใหม่ของ Valve ที่ต้องการพิสูจน์ตัวเองในตลาดเกมคอนโซลสำหรับห้องนั่งเล่นอีกครั้ง ถ้าข่าวลือนี้เป็นจริง และ Fremont สามารถทำให้ประสบการณ์การเล่นเกมแบบ พี ซี ที่ทรงพลังในรูปแบบคอนโซลได้ มันอาจจะกลายเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับเกมเมอร์ทั่วโลก และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามคอนโซลครั้งใหม่ที่น่าติดตาม และเพื่อนๆล่ะครับ ตื่นเต้นกับข่าวลือนี้หรือไม่ และคิดว่า Fremont จะสามารถประสบความสำเร็จได้หรือไม่ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาทุกๆท่านไปก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ